เราก็ถึงกันแล้วนะคะ ที่วัด
ไผ่แขก
ไผ่แขก
จังหวัดสุพรรณอำเภออู่ทองปะ
แต่ว่ามันก็ไม่ ประมาณนั้น มันก็ไม่เยอะ
อ๋ออำเภอประมาณนั้นด้วยเหรอ
ประมาณนั้นสวัสดีเราก็พบกันที่ห้องของ Paula พาเที่ยวอีกแล้วนะ แล้ววันนี้เราก็เที่ยวเดิมไหว้พระแล้วก็มาจังหวัดสุพรรณบุรีชื่อวัดไผ่แขก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นวัดอุทุมพารารามเนาะจะอยู่ที่สุพรรณบุรีแล้วก็ได้มาไหว้พระกันแต่โควิดก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่การทำบุญ แล้วเราก็เลือกดอกไม้แบบดอกไม้สวยๆ มันจะได้เหมาะกับเราเนาะเพราะเราเป็นคนสวย นี่แล้วประเด็นคือแบบว่าที่นี่เขาไม่เหมือนใครนะ ที่นี่เขาไม่เหมือนใคร
<laughs>
CMC คืออันใหญ่มากดูดิเข้าตัว คือแบบมันก็ไม่เหมือนที่อื่น
เราก็จะไปไหนกันต่อเราแปะทองเสร็จแล้ว
แปะเสร็จแล้ว
ปิดทองหลังพระปะ ไม่ใช่อันนี้เราปิดทองหน้าพระนะ
ไม่คือ เราจะบอกว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระผู้ปิดทองหลังพระก็คือจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาสูงมาก อะไรประมาณนี้
ขอใส่รองเท้าแป๊บ
เดี๋ยวจะให้ไปดูช็อตเด็ด
ไป
คนที่ชอบขอหวยอะไร
ขอหวย
คือมันอันใหญ่มากอ่ะ แล้วเราก็มาทำบุญตรงนี้เนาะที่เขาให้หยิบอันหนึ่ง
อ่า
มันจะเป็นหวยใช่ปะถูกใช่ไหมป้า
อ่า
หนูจะถูกใช่ไหม
ใช่
ถูกแน่นะ
ขอโชคขอลาภจากพ่อขุนช้างเลย
อ่ะยังไงเดี๋ยวเจอกัน เราก็รอที่จะไหว้ คือแบบมันต้องได้เลขเด็ดแน่เสียวว่ะเสียวไม่ไหวแต่ถูกใจอันนี้มากเลย
Big size บอกแล้วว่า big size ก็คือจุดไฟอีกแล้ว
ขอพรอีกรอบหนึ่ง
ไหว้พระอีกรอบหนึ่งนี่ไหว้ขอพรอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายวิวสวยๆบรรยากาศดีๆให้ทุกคนดูกันเลยไป
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเลขอะไร
ให้ดูตรงนี้ เห็นไหมว่ามันเป็นเลขอะไรแล้ว
ยังเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนึง
เรายังไม่บอกมันเป็นปริศนาอยู่ แท่งนี้จ้า เราจะไม่บอกว่าเลขอะไร
คือวัดนี้มีการละเล่นเยอะมากอะ
เจ้าของช่องเขย่าให้หน่อยไม่รู้ว่าเจ้าของช่องเป็นเจ้าของช่องหรืออะไรปืนใหญ่อาร์เซนอล ปืนใหญ่อาร์เซนอล
บุญยักษ์หลอกด้วยซ้ายซัดเลยครับซัดด้วยซ้ายโอ้โหเหลือเกิน
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ไข่นะ อันนี้อะไรอ่ะ
ไข่พี่ไข่
อะไร
ไออยู่นู่นนี่ไอ้จ้อย
อันนี้อะไรครับอ่ะ
จ้อย
ไอ้จ้อย
ไม่ได้มีแค่วัดนะคือมีซุ้มมีอะไรด้วยแล้วคือแบบ ลมลื่นลมเย็นอะไรแบบนี้ ก็จะมีในโซนนี้ ดูดิร้อนมากเลย ในนี้ก็จะแบบลมลื่นลมเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยโยนเหรียญแม่มีเหรียญปะไม่มีเหรอ เดี๋ยวถามมามี
A few moments later.
อันนี้เราก็ไปขอ เศษ เหรียญแม่มาไหว้แล้วเปิดก่อนเลย เอ้ยไม่เข้า เอ้ยไม่แม่นเลยอ่ะ ไม่เห็นแม่นเลย โอ้ย คนเดียวก็คนเดียวเลยจะได้ถูกคนเดียวไม่ต้องแบ่งใคร อันนี้ก็คือร่มรื่นมากที่ทางมายังไงต้องมาทางไหนจากกรุงเทพแนะนำให้ขับรถส่วนตัวมา ที่สะดวกสบายก็คือรถส่วนตัวนะ
อันนี้จะเป็นงวดของวันที่1เดือนกันยาเดี๋ยวกันว่าจะออกเลขอะไร
อุ๊ยเดือนกันยาวันเกิดใครนะ เดือนกันยาเดือนเกิดใครนะ
จะไปกันต่อกันที่อุทยานมังกรนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นว่าเป็นยังไงบ้างกัน
ไป
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ 2 แล้วนะ
เลย เห็นข้างหลังไหมคืออะไร
มังกรอุทยานมังกรสวรรค์เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่าจะบอกก่อนนะว่าคือช่วงโควิดเนี่ยมันไม่เปิด 100% นะคือจะมาก็คือได้แค่ถ่ายรูปอย่างเดียวไง
พรมแดงปูพรมแดงก่อนอ๋อพวกคนที่แบบ
ใช่คนที่เก่งๆเมื่อสมัยเมื่อเขาก็คือแบบ
ถ้าเป็นคนไทยก็แบบบางระจันอะไรอย่างงี้
ประมาณองค์ที่8ก็จะเป็นดาบเคียงคู่ถ้าคนเคยดูพวกสามก๊กอาจจะมี
และนี่ก็คือประตูวังประตูรั้วของเมืองจีนนะจ๊ะที่นี่คือหมู่บ้านมังกรสวรรค์ คน
ร้านขายของของเรา เหนื่อยมากก็กลับมาแล้วหลังจากที่ไปไหว้พระก็เที่ยวถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่อย่าลืมนะช่วงนี้เป็นโควิดอยู่แล้วก็โควิดกำลังระบาดก็อย่าลืมใส่แมสแอลกอฮอล์ก็อย่าลืมด้วยโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายหมวก